นับเป็นอีกหนึ่งดาวเด่นในวงการลูกทุ่งไทยเลยทีเดียว สำหรับหลิวอาจารียา เมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show ผลิตโดย CHANGE 2561 เสาร์ที่ 26 สิงหาคมนี้ 11 นาฬิกาทางช่องวัน 31 เจ้าตัวก็เปิดเรื่องราวในชีวิตพร้อมและเผยความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรก ว่าสวยจนถูกแอนตี้อย่างเธอเหรอจะร้องเพลงได้ พอเริ่มมีชื่อเสียงก็โดนเมาส์แรงว่าเป็นเมียน้อยเจ้าของค่าย และความรักที่ผ่านมาของหลิวรักครั้งหนึ่งแฟนชอบพี่สาวและรักอีกครั้งแฟนชอบน้องสาว พร้อมเผยเคยถูกหมอดูทักว่า คนรักคนนี้หวังผลประโยชน์ ให้ลองยืมเงินดูสิ และกับความรักที่จริงจังถึงขั้นเกือบแต่งงาน แต่ทำไมรักของเธอครั้งนี้มันรู้สึกเหงากว่าตอนโสด มีแฟนที่เหมือนไม่มี ความสัมพันธ์ 8 ปีของเธอเปลี่ยนไปตอนไหน เพราะเวลาเหนื่อยเวลาท้อมีอะไรก็คุยกับคุณยายตลอด พอคุณยายมาป่วยเป็นอัลไซเมอร์ทำให้ หลิว รู้สึกเสียใจและโทษตัวเองว่าดูแลคุณยายไม่ดีพอ หลิวอาจารียา ถูกแอนตี้ว่าเป็นนักร้องขายเสียง หรือขายอะไรรูปร่างหน้าตาเหรอ แล้วเราไปเจอครูเพลงเราอยากร้องเพลงช้าเพราะสักเพลงหนึ่งก็เลยขอสวัสดีค่ะ อาจารย์หลิวขอร้องเพลงอาจารย์ได้ไหมคะอาจารย์แต่งให้หลิวสักเพลงได้ไหมคะ เป็นเกียรติของเราเขาก็ตอบกลับมาว่าอย่างเธอเหรอจะร้องได้ ในระหว่างพีคอยู่นั่นเองก็มีข่าวสกัดหลิวมาว่าหลิวเหรอเมียน้อยเจ้าของค่าย หลิวอาจารียา อันนี้บอกเลยว่าไม่เคยพูดเรื่องนี้ออกสื่อภายนอกเลย คือหลิวอยู่กับป้ากับพี่เหลียนมาตลอดคือแม่บุญธรรม ก็จะมีคนมาเมาว่าเนี่ย สามคนผัวเมียหลิวนอนตักข้างหนึ่งเหลียนนอนตักข้างหนึ่งมีรุ่นพี่ท่านหนึ่งถามเราตรงๆเลย เราเป็นเมียน้อยพี่ปอนเหรอเราก็ตกใจเลยตอนนั้น เห็นว่าช่วงที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ฮอตมากหลิวอาจารียาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ปอมปอมซึ่งใครเป็นเชียร์ลีดเดอร์ในยุคนั้นก็จะฮอตก็จะมีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบ 3-4 เดือนมั้งที่คบไประดับหนึ่ง เขามาสารภาพว่าพี่ชอบพี่สาวเราอยู่เราก็อ้าว อะไรเราก็นอยๆแล้วก็เลิกคบแต่เขาก็ไม่ได้ไปคบพี่สาวเราเพราะพี่สาวเรารู้ว่าคนนี้เป็นแฟนของน้องสาวนะและในความรักครั้งหนึ่งมีหมอดูทักว่าหลิวอาจารียาหมอดูทักว่าคนนี้ไม่ใช่นะเขามาหวังผลประโยชน์กับเรามากกว่าเอางี้ ลองยืมเงินเขาสิเราไม่เคยยืมเงินใครหมอดูเขาให้เราลองยืม 100,000 บาทแต่เรายืม 50,000 บาทเกรงใจเขาด้วยคือเราลงทุนร่วมกันเปิดบริษัทเขาก็โอนเงินมาให้เรา 50,000 บาทเราก็ถามว่าเอาเงินมาจากไหนเขาก็บอกว่าเอามาจากบริษัทเราก็รู้สึกว่าไม่ใช่แล้วทำไมหาทางออกแบบนี้ตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้หรือเปล่าว่าเราเลิกกับเขาเพราะอะไร หลิวอาจารียาเขาคิดว่าเราหน้าเงินความรักที่จริงจังจนถึงขั้นเกือบแต่งงานหลิวอาจารียาคบกันมา8 ปีเราก็จริงจังค่ะถึงขั้นเกือบแต่งงานแต่เราก็เริ่มรู้สึกว่ามีแฟนก็เหมือนกับไม่มี หลิวอาจารียามันเหงาค่ะยิ่งกว่าตอนเราโสดอีกร้องไห้ตลอดเหมือนตอนแรกเขาเข้าใจเราเพราะเราทำงานด้านนี้เราก็ไม่อยากแต่งแต่พอเราอยากแต่งเขาก็ไม่อยากแต่งร้องไห้เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเราอยากเห็นอนาคตของความสัมพันธ์นี้เหมือนกันหลิวอาจารียาก็อยากเห็นค่ะแต่มันคงเป็นไปไม่ได้แล้วคุณยายป่วยเป็นอัลไซเมอร์หลิวโทษตัวเองว่าดูแลไม่ดีหรือเปล่า หลิวอาจารียาเป็นเพราะเรานี่เองที่เราไม่ได้ใส่ใจท่านมากพอวันหนึ่งท่านจำเราไม่ได้ก็รู้สึกแย่เราเหนื่อยเราท้อเราคุยกับยายได้ตลอดแต่ตอนนี้ยายไม่สามารถคุยกับเราได้แล้วขอบคุณยายที่ดูแลลูกมาตลอดลูกก็จะดูแลยายให้ดีที่สุดยายไม่ต้องห่วงนะคะรักยาย